สวยงาม งั้นแหละ อ้าว เป็นตัววายให้อีกครับ ผู้ สวยงาม
What just happened?
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไอ้แหยมเหมือนเดิมนะครับผม ทุนก็เยอะๆหน่อย 10,000 บาทนะ เอาดิ เรา อย่างแรกอย่าลืมเปิดเทอร์โบนะทุกคน ดู bet ก่อน ขอ bet สูงๆอ่ะ 5,000 ว่ะ เฮ้ย 200 เอา 200 ซื้อไม่ได้ว่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นแรง ให้ผมทำคลิปต่อๆให้ทุกคนได้ดูด้วยนะ หมุนไปเลย หมุนฟรี หมุน 8 ครั้ง หมุนไปอีก 10 ครั้ง จะได้ไหม จะ ได้ อีกครั้งหนึ่ง 2 ครั้งเรา จะได้หรือเปล่า ฉิวฉิว ได้ฉิวฉิว มาตัวคูณเรา ตัวคูณไม่เอามากหรอก กลัวตกหลุมดำ มาคูณ 10 ไปอะไรทุกคน 2 ครั้งกับตัวคูณคูณ 10 นะ อาแปะนะวันนี้ มาเล่น มาซื้ออาแปะนะ หมุนสิ เฮ้ย scatter 3 ตัวแล้วอีกตัวเดียว ไม่แตกในว่ะ อ้าว รางวัลก้อนโตมาแล้วนะ รางวัลก้อนโตมา 2,150 บาท ดอกแรกของเรา ดอกแรกก็เอาเลยว่ะ เฮ้ย ดอกแรก ดอก 2 ตามมาติดๆครับ ดอก 2 สวยงาม งั้นแหละ อ้าว เป็นตัววายให้อีกครับ ผู้ สวยงาม อ้าว 10 เต็มจอแบบนี้ โห ตอนนี้เราซื้อแบบ ซื้อ 5,000 เนี่ย ตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะทุกคน 2 ครั้งเอง ได้กำไรแล้ว สุดจัดว่ะ ใครที่สนใจนะ อยากเล่นแบบผมนะ ผมแปะลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะทุกคน แปะลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะ ใครที่สนใจนะ 7,750 บาทนะทุกคน สุดจัด สวย นั่นแหละ เจ สวยงามมาก อ้าว ประทัดเป็นตัววายนะครับ จะต่อหรือเปล่า ต่อครับ ครึ่งจอไปดิครับ อ้าว ประทัดช่องแรกไม่มานะ รางวัลก้อนโตรอบเท่าไหร่เนี่ย รอบ 3 2,500 นะครับ 2,500 โห เราซื้อไป 5,000 ตอนนี้เราได้ 12,000 กว่าบาทแล้วนะ เอเต็มจอไปดิ เอเต็มจอไปดิครับ รางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว เฮ้ย สุดจัดว่ะ 3,800 รางวัลเมกะนะครับ รางวัลเมกะ เหลือฟรีสปินหมุนอีก8รอบ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร กำไรเรามาแล้ว เคมา เอาดิ ฉาบฉิงไม่มา ฉิงฉาบเราไม่มานะ เคมาแล้ว ฉาบมาครับผม ปลาสลิดบางบอ เฮ้ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ เอาเงียบเลย อังเปานะ เมื่อกี้เราได้อังเปานะ เหลือครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวนะ เฮ้ย รอบนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ คุ้มอยู่นะ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ กี่บาทวะเนี่ย โอ้โห ซื้อ 5,000 ได้ 20,000 นะ สุดจัดว่ะเฮ้ย ใครที่สนใจนะ อยากเล่น อยากลอง อยากมีแบบผมนะ ทุกคน ใครอยากมีแบบผมนะ ใครอยากเล่นแบบผมนะ ลิงก์สมัครอยู่ข้างล่างนะทุกคน เราซื้อไปอีกเลย 5,000 เรา ยังไงดีวะ ไม่หมุนหรอก เสียวเสียว ไม่หมุนนะ รอบนี้ไม่หมุนนะ ไม่หมุนนะ ดอกแรก สวยงาม โอ้โห เต็มจอ เต็มจออย่างเดียวเลย นั่นสิ นั่นสิ เอาอีกอังเปาแล้ว โอ้โห อังเปาไม่หล่นนะ ช่อง2นะ ดอกแรกเราได้กี่บาทนะครับ ดอกแรกได้ไปที่ 3,720 บาทนะ รางวัลเมกะ สวยจัด สวยจัดเลย เค เจมาช่อง2 เจไม่หล่นนะ มีแต่คิว ผู้ ตัวคิว สวยงาม ชิงฉาบมา ได้ 1,280 นะเมื่อกี้ ตัวเจนะครับ ตัวเจ เคมาช่อง3 เคไม่มานะ เจขึ้นจอไปดิ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเงียบๆน่าจะขาดทุนนะดอกนี้ขาดทุนหรือเปล่า เอ้ยไม่ขาดทุนนะได้อยู่640 บาทนะเราซื้อไป 5,000 นะ เราจะมาซื้ออีกครั้งสุดท้ายนะทุกคน ครั้งสุดท้ายนะตอนนี้เราได้กำไรอยู่แล้วนะ เราขอหมุนก่อนสัก หมุนอีกรอบนะเบ็ด100นะ ซื้อเลยมันเป็นสูตรนะทุกคนเป็นสูตร <laughs> เป็นสูตรนะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ 20,000 นะ400 24,000 เราเอาทุนมา 10,000 นะ ไม่เอามากไม่เอาน้อย เอาพอดีพอดี อี เกือบแล้ว มันเป็นอย่างนี้เราต้องไปเลยครับ มันเกือบตกหลุมดำอ่ะเมื่อกี้ตกเกือบอีกนิดเดียว นั่นแหละ นั่นแหละครับนั่นแหละ600นะดอกแรกของเราคูณ10 ผู้ สวยงาม ดอกนี้จะได้กี่บาทนะ รางวัลก้อนโต สวยงาม 2,400 นะครับ 2,400 สุดจัดไว้ 2,400 ดอกนี้จะถอนแล้วนะกำไรเรามาแล้ว10เต็มจอดิครับ 3,200 ครับ 3,200 นะเมื่อกี้ รางวัลก้อนโตนะ รางวัลก้อนโตนะครับ ได้กี่บาทวะเนี่ย 3,500 นะ 3,500 3,500 เหลืออีก7ครั้งนะมาลุ้นกัน7ครั้งนะ ผู้เต็มจอไปดิครับ เอ้ยอย่างเงียบดิวะ เฮ้ย อีก3ครั้งนะทุกคนอีก3ครั้งนะ เต็มจอไปดิครับเต็มจอไปดิครับ สวยงามสวยงาม ใครที่ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ใครที่อยากลองเล่นแบบผมนะ ผมมีลิงก์แปะอยู่ข้างล่างนะทุกคนมีลิงก์แปะอยู่ข้างล่างนะหรืออยากสอบถามเรื่องอะไรนะ ผมมีลิงก์ ให้ทุกคนนะ เข้ามาสอบถามได้เลยนะทุกเรื่องนะครับผม ทุกเรื่องเลยนะ สำหรับวันนี้ก็โอ้โหเราได้ กำไรมา 20,910 บาทนะสำหรับวันนี้ก็พอแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย